มีอย่างอื่นลงไปอีกบ้างไหม
มันร้อนเนี่ยมันจะไปติดบ้านมัน
พี่เก่งแต่อันนั้นน่ะตัวประมาณเท่านี้
ไปถ่ายมาแล้วมีต้นไม้ขึ้น
คือถึงอ่ะให้ให้ออฟทำท่าหน่อย ออฟทำท่าหน่อยตัวประมาณเท่าไหร่
คุณน้อยมาเนี่ย
ส
ตลาสระอุ ทอสำเภาสระอากอไก่รอเรือ ฉะฉอฉิงแม่นกาตอเต่ารอเรือ
ขอให้ร้อนให้หยุดร้อน
กรรมการถ้าเกิดตำแหน่งโดยตรง
ครับ
กรรมการ
การค้าเลย
ไม่ใช่รองประธานหอ
รองประธานเลย
รองประธาน
เตรียมนั่นเลย
เอาตำแหน่ง
มาตรง
มาตรงไหนตรงนี้ของเขา
โอ้ยวันนี้ที่เขาที่เอาหนังสือจะไปลงที่เราดิประกาศแต่ว่าลงไม่ได้เพราะมัน
มันเลย
มันเลย
มันออกเลยก็เราออกวันที่หนึ่งเดือนหน้า
บ้านพี่เงียบกิ๊บไปเลย
ก็ออกตรงนี้
มีรอย
บ้านพี่ตอนนี้
เก่งไม่ไม่ออกตรงนี้รอยออกตรงนี้เลย
จะมีหลักฐานอะไร
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วผมมาตีเตะ ไว้เรียกใครมาเปิดเล่นก่อน จริงเหรอไม่เกี่ยวกับสถานที่ไม่เกี่ยวกับอาคารซึ่งเดิมเป็นอาคารเป็นศูนย์จำหน่ายสินค้าโอท็อปเดิมแล้วก็ถึงปุ๊บมาปรับเปลี่ยนเป็นโรงแพคเกจจิ้งใช้งบประมาณสิบเจ็ดล้านเศษ
ก่อนหน้านี้มัน
พี่ออฟขอบคุณค่ะ
ครับ
มาขโมยของ
เพราะอันนี้เตรียมขนย้ายเพราะยกได้เลยนะ ตอนนี้ถึงปุ๊บขยับปุ๊บมันก็ยกขึ้นรถได้แล้วตอนนี้
ก็คือตู้แบบนี้หายไปแล้วห้าตัว
ใช่ห้าตัวตอนนี้
ครับ
เนี่ยแล้วถึงปุ๊บอีตรงนี้เราก็ไม่รู้ว่าอีตรงนี้ก็เป็นคอมแอร์อีกอนาคตมันจะ มาขโมยได้เอาบันไดขึ้นมา
ก็คือตรงนี้มีทั้งหมดเก้าตัวใช่ไหมครับ
เฉพาะข้างล่างนี่มีเก้าตัว
หายไปห้า
เฉพาะพื้นที่ตั้งอยู่ข้างล่างหายไปห้ามีเก้า
คือสุดตรงนี้คือที่โดนตัดสายไปใช่ไหมครับ
ใช่ที่โดนตัดสายไป ที่ยกไปแล้วห้าตัวแต่ถ้าตัดสายแล้วยังไม่ยกอีกสี่ตัว
คือตรงนี้ไม่มีใครเฝ้าใช่ไหมฮะ
ไม่มีใครเฝ้าอาคารนี้ไม่มีใครเฝ้า ไม่มีใครเฝ้าไม่มีใครดูดูแลเวลา จะใช้งานถึงจะมาเปิด
เป็นคอมแอร์ของหน่วยงานไหนครับ
จะมาเปิด ของเกษตรและสหกรณ์ เป็นโรงแพ็ค เป็นโรงแพ็คเกจจิ้งของเกษตรและสหกรณ์
ครั้งสุดท้ายเราเจอวันที่เท่าไหร่
อ่ายี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดมีนา
ครับ
ที่มาใช้งานอยู่และแอร์ยังเปิดได้ปกติ
ครับ
แต่พอวันนี้มีประชุมปุ๊บอ่าพอมาเปิดแล้วแอร์ไม่ทำงานก็เลยสงสัย สงสัยก็เลยเปิดประตูหลังมาดูมาพบว่าคอมแอร์นะ
หายไปห้าตัวเลย
หายไปห้าตัวแล้ว ครับ
ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ราคาผมก็ไม่ทราบเหมือนกันประมาณซึ่งอยู่ตรงนี้เลย
อ่าซึ่งอยู่ตัวนี้เลย
อยู่ตรงนี้เลย
ทั้งหมดมีเก้ามันเลย
ทั้งหมดมีเก้าตัว
หายไปห้า
หายไปห้าเหลือสี่
อืม ที่สายขาดขาดนี่คือตัดไปหมดแล้ว
ตัดไปหมดแล้วเขาตัดเอาท่อทองแดงแล้วก็สายไฟไปหมดแล้วแล้วก็ยกคอมแอร์ไปด้วยห้าตัว
อืม และอีตัวใหญ่นี่เขาก็ตัดไปแล้ว
ตัดไปแล้วเนี่ยครับจากจุดตรงนี้เลยเนี่ยมองเห็นจากจุดตรงนี้เลยเพื่อเตรียมที่จะขโมยเหมือนกัน
เตรียมจะยกเหมือนกัน อืม อืม
เข้ามาเนี่ยขอยืมใช้เพื่อเป็นการส่งเสริมเกษตรกรในการขับเคลื่อนแพ็คผักผลไม้ส่งตลาดที่กรุงเทพหรือที่ห้าง
ค่ะ
นะครับเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดคือครั้งสุดท้ายเนี่ยเรามาแพ็คสินค้าเนี่ยครับส่งเข้ากรุงเทพ
อ่า
เพื่อเอาไปจัดจำหน่ายนะครับแล้วหลังจากนั้นมาถึงปุ๊บเราก็ปิดมาตลอด
อืม
พออวันนี้เรามีการประชุมบริษัทประชารัฐนะครับเราก็มาเปิดใช้พอมาเปิดใช้ปุ๊บเราเปิดแอร์ปุ๊บแอร์ไม่ทำงานเราก็เลยสงสัยว่าทำไมแอร์ไม่ทำงานก็เลยออกมาดูด้านหลังพอมาด้านหลังปุ๊บก็มาพบว่าคอมมาสูญหายไปห้าตัวแล้วและอีกสี่ตัวเนี่ยซึ่งโดนตัดท่อ
ค่ะ
น้ำยาตัดสายไฟเพื่อเตรียมที่จะขนย้าย
อืม
นะครับเนี่ยอันนี้คือเบื้องต้นที่เรามาเจอเพราะนั้นเราก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับกสและเจ้าหน้าที่ตำรวจมาทำหลักฐานไว้ก่อนเพราะว่าทรัพย์สินตรงนี้มันเป็นทรัพย์สินของของหลวงเป็นของสำนักงานเกษตรและสหกรณ์ครับ
อ่า อืม ถ่ายถ่ายภาพตกไหมไม่เห็น
มันไอ้นี่นะนี่ไง ตัดหมดแล้วเตรียมยกได้เลย